สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ยายวันมาทักทายเหมือนเดิมเนาะวันนี้จะมาดู มากราบไหว้สิคะพามากราบไหว้กุสินารา กุสินาราเนาะก็เป็นที่จำลองมาจากประเทศอินเดียเลยนะคะนี่ตรงนี้ก็เป็นที่เดียวกับวัด วัดจองคำอารามหลวงจังหวัดลำปางอ่ะปะเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะที่อ่าเขาก็จะจำลองมาจากประเทศอินเดีย ทั้งสถานที่ทั้งอะไรเนี่ยเขาก็แบบทำแบบคล้ายๆกันเลยค่ะทำแบบคล้ายๆกันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ ข้างบนดีกว่าค่ะไป สบายสบายสไตล์ยายวันค่ะวันนี้พามา กราบ กราบพระลองกราบพระ ก็ข้างบนอ้าวถ่ายข้างบนให้ดูได้ยังเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง กุสินารา เขาก็จำลองมาจากประเทศอินเดียก็ทำให้แบบคล้ายๆคลึงกันมากที่สุดเนาะ อันนี้คือเป็นภาพจำลองนะคะเป็นภาพจำลองแต่รูปลักษณ์เหมือนจริงที่ประเทศอินเดียเลยที่ตรงที่พระพุทธเจ้าเราได้ตรัสรู้และก็ปรินิพพานอยู่ที่ประเทศอินเดียแล้วเขาก็เอามาจำลองไว้ที่ วัดจองคำพระอารามหลวงจังหวัดลำปาง ซึ่งเอามาให้ลูกหลานเราได้เรียนรู้ศึกษาเนาะ ก็เขาก็จะมีคำบอกก็พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานเนาะ ปรินิพพานก็ เรียน จำลองมาจากประเทศอินเดียเลย ก็ เอาไว้ให้ลูกหลานเราได้มากราบไหว้ เรียนรู้ ชาวพุทธ ว่าพระพุทธเจ้า ได้ประสูติที่ไหนตรัสรู้ที่ไหนได้รับได้ปรินิพพานอยู่ที่ไหน เขาก็จะมีบอกเล่าเนาะ เราก่อนเราเรียนหนังสือเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าประสูติอยู่ที่ใด ตรัสรู้อยู่ที่ใด แล้วก็ปรินิพพานอยู่ที่ใดเนาะก็ประเทศอินเดียเขาก็เลยนำสิ่งเหล่านั้นมาจำลองไว้ที่ วัด จองคำอารามหลวง ของจังหวัดลำปาง เพื่อให้เราได้เรียนรู้ศึกษายายวันก็ได้มาศึกษาช่วงตอนนี้แหละ ก็ มาเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนาะ แถวโซนข้างนอกแถวโซนข้างนอกเขาก็จะจัดเป็นแบบจำลองมาจากประเทศอินเดียเหมือนกัน ตรงนี้นะถ้าตอนที่เราเรียนนะเขาจะ ต้องไปดูที่ประวัติศาสตร์เนาะต้องไปดูที่ประวัติศาสตร์แต่ว่าเขาก็จัดมาแบบยายวันก็เคยเห็นในทีวีเคยเห็นแบบที่เข้าไปประเทศอินเดียเขาก็จะจำลองมาแบบนี้หรือว่าตรงนี้ที่พระพุทธเจ้ามาเดินแบบ อ่าแล้วตรัสรู้หรือว่ายังไง เขาก็จะจำลองมาจากประเทศอินเดียทั้งนั้นทั้งหมดแล้วค่ะเหมือนให้จำลองให้แบบรูปลักษณ์เหมือนที่สุดเนี่ย จำลองให้แบบรูปลักษณ์รูปรูปลักษณ์เหมือนที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ทุกอย่างนะคะเขาก็ทำให้เหมือนจริงที่สุด จำลองให้เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานที่ประเทศอินเดียเขาก็จะเอามาจำลองไว้ที่ ตรงที่วัด จองคำอารามหลวงจังหวัด ลำปางทำให้เหมือนที่สุดเนาะเขาก็ทำให้เหมือนที่สุดเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆแล้วกัน สิ่งที่เราไม่เคย ส่วนมากเราก็จะเคยเห็นอยู่หรอกประเทศอินเดียก็ที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานแต่เราไม่ได้มาศึกษาเพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ อย่าง คนแบบเราๆนี้ก็จะไปประเทศอินเดียมันก็ไปไม่ถึงเนาะเนี่ย เขาก็จะมาจำลองให้เราได้เรียนรู้ศึกษาอยู่ตรงนี้เลยก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่ให้ลูกให้หลานได้มาได้ศึกษาดู จำลองแบบเหมือนของจริงเลยนะคะจำลองแบบเหมือนของจริงเลย เขาบอกว่านำมาจาก รูปแบบของประเทศอินเดียแล้วเรามาทำจำลองแบบให้เป็นรูปลักษณ์แบบของจริงเลยแต่ว่าเขาเรียกว่าสถานที่จำลอง สถานที่จำลองให้คล้ายคลึงกับที่พระพุทธเจ้าเราประสูติแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานเนาะเขาก็เลยเอาแบบ แบบสถานที่จริงมาแล้วก็มาจัดจำลองให้มันเหมือนจริงมากที่สุด สิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่ยายวันนำมาฝาก ก็ ฝากกดช่องสบายสบายสไตล์ยายวันด้วยแล้วกันพาเที่ยวพาเลาะเนาะยายวันค่ะสบายสบายสไตล์ยายวัน